I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens.
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ฝรั่งถึงกับอึ้งคอมเมนต์ชาวต่างชาติหลังเห็นตะวันฉายเตะคิเรียแขนหักศึก ONE ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ กลายเป็นไฟท์ที่แฟนทั่วโลกพูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับการเจอกันของตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม นักชกชาวไทยกับดาวิดคิเรีย ยอดกำปั้นจอร์เจียในศึก ONE Fight Night สิบสาม ที่สนามมวยเวทีลุมพินี เมื่อวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา โดยไฟต์ดังกล่าวนักชกชาวไทยวัย ยี่สิบสี่ ปี เป็นฝ่ายสาดแข้งใส่คู่ชกถึงขั้นแขนหักขอยอมแพ้ไปในยกที่ สาม งานนี้สร้างความตกตะลึงให้กับแฟนมวยชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก เราลองไปดูความเห็นของพวกเขากัน คอมเมนต์แรกกล่าวว่าตะวันฉายเป็นสัตว์ประหลาดชัดๆ เขาจะเก่งมวยไทยมากขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตะวันฉายหักขาคู่ต่อสู้ จากนั้นก็มาหักแขน อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เขาจะหักคอใครในการต่อสู้ครั้งต่อไปหรือไม่ มันน่ากลัวและอันตราย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่มีใครจะเตะได้หนักเท่ามวยไทยอีกแล้ว มันบ้ามากที่พวกเขาฝึกฝนจนแกร่งถึงเพียงนี้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการฝึกมวยไทยถึงกลายเป็นสิ่งที่นักต่อสู้ทั่วโลกนำไปปรับให้เข้ากับการต่อสู้ด้วยท่ายืนหรือคิกบ็อกซิ่ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับตะวันฉาย ถ้าเขายังเพิ่มพูนทักษะมวยของเขาต่อไป เขาจะกลายเป็นนักมวยระดับตำนานที่ทั่วโลกรู้จักในยุคนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามวยไทยกลายเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุดในโลก พวกเขาสามารถเตะเพื่อทำลายกระดูกได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาเป็นนักฆ่าอย่างแท้จริง การเตะของเขาอันตรายถึงขั้นหักแขนหักขาคุณได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าส่วนหนึ่งต้องยกย่องดาวิดคิเรียยอดกำปั้นจอร์เจียที่สามารถทนลูกเตะของเขาได้ถึงสามยก ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่ขนาดเขาไม่ค่อยถนัดกติกาคิกบ็อกซิ่งตะวันฉายยังหักกระดูกคู่ชกได้แบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันสงสัยมานานแล้วว่าลูกเตะมันทำให้เกิดเสียงได้อย่างไร จนสุดท้ายฉันก็รู้คำตอบ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดูจากไฟต์นี้ตะวันฉายยังไม่พร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับชิงกิตอาราซอฟ เพราะอาราซอฟคือสัตว์ประหลาด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปรมาจารย์แห่งการเตะของจริง และคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมคิเรียถึงยืนนิ่งเป็นกระสอบทรายให้เขาเตะ เขาไม่รู้หรือว่าลูกเตะนั้นมันหนักหน่วงขนาดไหน มันยิ่งกว่าลูกปืนใหญ่ เขาควรจะเบี่ยงหลบหรือใช้ขาขึ้นมาบัง คอมเมนต์ดาราบอกว่าฉันรู้เหตุผลแล้วทำไมเขาถึงได้ฉายาว่าซ้ายดารา เพราะแข้งซ้ายของเขาหนักจริงๆ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันคิดว่าตะวันฉายสามารถเอาชนะอาราซอฟได้แน่ แต่ต้องให้เวลาเขาอย่างน้อย สองถึงสาม ปี เพื่อที่จะเรียนรู้กติกาคิกบ็อกซิ่ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่คือข้อได้เปรียบของนักมวยไทยในการเจอกับเหล่านักสู้คิกบ็อกซิ่ง เพราะพวกเขาไม่ได้เรียนรู้ที่จะหลบหลีกด้วยการเอนหลัง หรือการป้องกันตัวที่ถูกวิธี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการเตะแขนเป็นกลยุทธ์ที่ดีสำหรับการที่คู่ต่อสู้เดินเข้าหา ดูเหมือนดาวิดคิเรียจะทำได้แค่การยกแขนขึ้นบล็อก และสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ONE Championship จัดมาเลย big fight ระหว่างตะวันฉายเจอกับอัลลาซอฟ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพระเจ้าเขาเตะคู่ต่อสู้แขนหักมันบ้าไปแล้ว ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่คือยุคสมัยใหม่ของตะวันฉาย เขาโคตรโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ เหมือนอย่างที่บัวขาวหรือแสนชัยเคยทำได้ และคอมเมนต์สุดท้ายก็บอกว่ากลายเป็นระดับมันแตกต่างกันเกินไป ตะวันฉายแข็งแกร่งมากกว่า และสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็น นี่ก็คือส่วนหนึ่งของคอมเมนต์ของคนต่างชาตินะครับ ที่เราได้นำมาบอกกล่าวให้แฟนๆได้รู้ได้เห็นถึงความคิดเห็นของชาวต่างชาติสำหรับตะวันฉายนะครับ ต้องมาดูกันว่าไฟระหว่างตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนจะเป็นอย่างไร แฟนๆคอยติดตามชมกันนะครับ